สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้สมการเชิงอนุพันธ์ด้วยการแยกตัวประกอบนะคะ จากโจทย์นะคะ dy by dx เท่ากับ ln x ส่วน y เราจะเริ่มจากการย้ายตัวแปรนะคะ เราจะย้ายตัวแปร y ไปคูณทางซ้ายและ dy ไปคูณทางขวาค่ะ ก็จะได้ y dy เท่ากับ ln x dx หาปริพันธ์ทั้งสองด้านนะคะ ก็จะได้ integrate y dy เท่ากับ integrate ln x dx ด้านซ้าย เราจะแยกตัวประกอบเราก็จะได้เป็น integrate y dy เท่ากับ y กำลังสองส่วนสองบวก c หนึ่งส่วนด้านขวานะคะสำหรับการ integrate ln x dx เราจะใช้เทคนิคการ by part นะคะ เราจะทด u เท่ากับ ln x du เท่ากับ1ส่วน x dx dv เท่ากับ dx v เท่ากับ x แล้วเราก็จะเอาตัวที่เราทดนั้นมาเขียนเราก็จะได้ integrate ln x dx เท่ากับ u คูณ v ลบ integrate v du เท่ากับ x คูณ integrate x ลบ x คูณ1ส่วน x dx เท่ากับ x ln x ลบ integrate 1 dx เท่ากับ x ln x ลบ x บวก c 2 เราจะมาจัดรูป จะได้ y กำลังสองส่วนสองบวก c หนึ่งเท่ากับ x ln x ลบ x บวก c สอง จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัว c หนึ่งและ c สอง มันคือค่าคงที่ใดๆ เราก็จะเอามารวมกันก็จะได้เป็น y กำลังสองส่วนสองเท่ากับ x ln x ลบ x บวก c สองลบ c หนึ่งและ y จะเห็นได้ว่า เราสามารถจัดรูปให้ c เท่ากับ c สองลบ c หนึ่งซึ่งเป็นค่าคงที่ใดๆ ก็จะได้เป็น y กำลังสองส่วนสองเท่ากับ x คูณ ln x ลบ x บวก c จัดรูปอีกครั้งก็เราก็จะเอาส่วนสองขึ้นไปคูณก็จะได้เป็น y กำลังสองเท่ากับ 2x ln x ลบ 2x บวก 2c แต่เนื่องจาก 2c ยังคงเป็นค่าใดๆ จึงเขียนใหม่ได้ว่า y กำลังสองเท่ากับ 2x ln x ลบ 2x บวก k ดังนั้นผลของสมการเชิงอนุพันธ์ ก็จะได้เป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือ y กำลังสองเท่ากับ 2x ln x ลบ 2x บวก k ขอบคุณสำหรับการพรีเซนต์ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ